คนไข้ในโครงการของเตียงอัมพวันปันสุขด้วย
ครับก็ไม่ได้ใช้เตียงแต่เพียงแค่ว่าเรามาช่วยในเรื่องของแพมเพิร์สร่วมกับรบสตดอนหวาย
อ๋อ
นะครับ และที่นิยมก็เลยติดตามในส่วนของกิจกรรมของทางวัดอยู่
ครับ
ครับพอยายก็เสียชีวิตโยมก็ไปประสานทางวัด
อืม
ซึ่งวันนี้พระอาจารย์ไม่อยู่วัด พระอาจารย์อยู่ที่พนมดงรัก
ครับ
นะครับ ไปเก็บเตียงนะครับก็เลย ต้องรีบกลับมาแล้วก็มามอบสิ่งของ
เพราะว่าโยมเขาไป
ใช่ไปรอที่วัดเลย
ร้องขอให้ช่วยเหลือที่วัด
ร้องขอใช่ใช่
ครับ
ฉะนั้นทางวัดเราก็ประสานในเรื่องของช่วยเหลือในด้าน เป็นพวกผักนะครับ แต่เอาปัจจัยไปในส่วนของเครื่องปรุงนะครับอาหารประมาณ
อืม อืม ครับฐานะของครอบครัวเป็นไงบ้างครับ
ก็อันนี้ก็ระดับพระอาจารย์ก็ให้โยมมองเอานะครับ ประมาณนั้น
อืม
ครับมีอะไรพี่น้องก็ช่วยเหลือกันนะครับ
วันนี้ก็ได้โครงการ
อัมพวันปันใจก็มีข้าวสารกระสอบหนึ่งจาก ร้านฤทธิพงศ์ก่อสร้างนะครับ ให้มาเมื่อกี้ และก็สองก็จะเป็นในส่วนของน้ำจากวัดป่าอัมพวันประมาณ 50 แพ็ค น้ำดื่ม และก็พวงหลีดจากธนาคารพวงหลีดอีก 3 พวง แล้วก็ปัจจัยอีก 3,000 บาท นะครับ ช่วยในเรื่อง
เพื่อมาช่วยครอบครัวเนาะ
ครับ
คุณย่าติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
อื
ค่ะ
ม
เป็นมานานแล้วค่ะแล้วทีนี้ท่านก็อยู่คนเดียว
ครับ
ลูกก็ทำงานกันค่ะจ้ะหนูเป็นหลานก็เลยบางครั้งก็ได้มาดูย่าบ้างไปๆมาๆค่ะ
อืม อา อะฮะ
ค่ะ
ครับ
พอดีท่านป่วยแล้วก็ไม่มีอะไรอะค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดถึงพระอาจารย์ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ช่วยอุปการะคนยากจนน่ะค่ะ ก็เลยไปที่วัดท่าน
อืม ครับ
จ้ะ ก็ได้ไปหาพระอาจารย์
ครับ
พระอาจารย์ก็เลยมาช่วยค่ะ
ครับ ในเบื้องต้นติดต่อไปให้ช่วยเหลือในเรื่องของอะไรบ้าง
อ๋อ ช่วยเหลือของอันนี้แหละค่ะ พวกน้ำ พวกพวงหรีดอะไรนี่ค่ะ พอดีโลงก็
อา
มีคนบริจาคมาค่ะ
อ
ค่ะ ก็เลย
ืม
ส่วนที่เหลือนี่ก็เลยเข้าไปหาพระอาจารย์ค่ะ
แต่ก็ทราบว่าพระอาจารย์เลอศักดิ์ท่านช่วยเหลือชาวบ้านอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อา
ปลาบปลื้มมากเลยค่ะ ขออนุโมทนาด้วยค่ะ